วันนี้ลุงตุ้ยจะมาทำแกงยี่หร่าปลาดุกนะคะ ต้องดับคาวปลาดุกก่อนโดยการใช้น้ำส้มสายชูกับเกลือลงไปผสมคลุกเคล้ากับปลาดุกแบบนี้นะทุกคนนะคะคลุกเคล้าแล้วก็ไปล้างน้ำนะคะ ทำกับ ปลาอื่นก็ได้นะ เอาไปลดคาวปลาอื่นก็ได้ทำแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ล้างน้ำเยอะๆนะคะเนาะแล้วก็รอสะเด็ดน้ำนะ เอาสะเด็ดน้ำนะ วางไว้น้ำพริกนะคะ น้ำพริกลุงตุ้ยตำเองนะ สูตรนี้นะคะเนาะก็ตั้งกระทะเอาไว้ตั้งกระทะเลยแล้วก็น้ำพริกใส่นะน้ำพริกแซ่บๆนะคะ เดี๋ยว วันหลังจะมาบอกสูตรน้ำพริกนะคะเนาะเวลาลุงตุ้ยตำนะคะ แล้วก็เอาปลาดุกลงไปนะคะปลาดุกลงไป ผัดกับแกงผัดกับพริกแกงนะทุกคนแล้วก็ผัดให้ปลาดุกมันสุกเนาะแล้วก็ ผัดไปวนไปนะคะเนาะและนี่สำคัญพระเอกมาแล้วนะคะ น้ำซอสปรุงรสอาหารตาร้านโคตรกั๊ดใส่ไปสองทัพพีทุกคน ไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเลยนะ สะดวกสบายมากทุกคนใครทำอาหารไม่เก่งทำอาหารไม่ไม่เป็นก็ทำได้เลยอร่อยด้วยนะคะเนาะแล้วก็ใส่กะทิลงไปนะทุกคนไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเลย อันนี้อร่อยมาก แล้วก็ใส่ใบยี่หร่ากับพริกนะ เพื่อแต่งพริกอะแต่งแต่งแต้มแต่งเติมสีสันนะทุกคนตาสวยไหม สวยน่ากินอร่อยด้วยนะ ใครสนใจน้ำซอสก็กดที่ตะกร้าได้เลย เอาไปลองทำดูนะคะทำได้หลายเมนูนะคะ ได้หลายเมนูเลยมีคลิปนะส่งให้นะคะ